นี้ชาวคณะมาเตรียมตัว นำผ้าป่าเข้าไปในวัด
องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในเสื่อมรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วนาชื่นชม หมดโลกีโส กม ดับระทมด้วยพระธรรม ธรรมนั้นพวกท่านทั้งหลายจงเปล่งวาจา ว่าสาธุ ภาวนา ดุสรณา คือพระ รัตนตรัย
มารอรับขบวน ผ้าป่า
ธรรมนั้นพวกท่านทั้งหลายจงเปล่งวาจา ว่าสาธุ ภาวนา ดุสรณา คือพระ รัตนตรัย
เดี๋ยวกลับพระก่อนประธาน จุดเล่มซ้ายมือและจุดเล่มขวามือข้างหน้า ธูปจุด3ดอกถอดออกมา อย่าอ้างนั่งอยู่ในโขงนี่เลย
กิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัส
ญาติโยมทุกคนบรรนมมือนะ
เหมือนดวงแก
พิธีจะเริ่มขึ้นแล้ว
้วนา ชื่นชม
ต้องมีความดีในเบื้องต้น ยินดีในท่ามกลางแล้วก็ยินดีในที่สุดก็คือหมายถึง
ระทมด้วย
ก่อนจะทำบุญก็ดีใจ ขนาดทำบุญก็ดีใจ แล้วทำเสร็จแล้วก็มีความดีใจ และญาติโยมก็จะได้อานิสงส์ในการทำบุญในครั้งนี้ ประนมมือก่อน เดี๋ยวทางพระจะสืบชะตาเดี๋ยวจะ อาตมาจะบอกโยมแล้วกันนะ สืบชะตาเสริมมงคลเป็นสิริมงคลให้กับตนเอง
คือพระ รัตนตรัย
คุณประวิทย์ครับเชิญด้านหน้าเลยครับ
เชิญด้านหน้า
ไปเลยครับที่สืบชะตาถึงเอาลงมากันนะครับทางขึ้นไปก่อนนะครับ ทางขึ้นไปก่อนทางขึ้นไปก่อนนะครับไม่ใช่ครับ
นั่งเนี่ยนะครับ
ธรรมนั้น ท่านทั้งหลายจงเปล่งวาจา
โยมคนไหนรู้สึกว่านั่งแล้วไม่สบาย
ว่าสาธุ
ก็สามารถหยิบเก้าอี้มานั่งได้นะเก้าอี้อยู่ด้านหลัง
ภาวนา ดุสรณา
ทุกคนกราบพระก่อน
ใครบอกให้ใครบอก อาจารย์บอกให้ทำเลยครับผูกเชือกเลยนะ
ผูกเชือก
ผูกเชือกเลยครับอาจารย์บอกแล้ว
ผูกเชือกเรียบร้อยแล้ว หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ญาติโยมจะต้องมีความยินดีในเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุด อานิสงส์นี้จะคุ้มครองให้ญาติโยมอยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์พูนสุข ต่อไป
ปุเรนติสาคลังเอวะเมโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิสิตังปสิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโส ยะถามะนิโสติละโสยะถา
ครับช่วยกันถอดอุ้ม
เรามาถวายนะ ส่วนตัวนี้เยอะแยะรู้อ่ะ เป็นความเป็นที่รับรู้ของอาจารย์ ก็ให้ อาจารย์ ของอาจารย์ที่51พวกผมได้มานำมาถวายเป็นองค์พระประธานหลวงพ่อทันใจนะปี5แล้วทำพิธีอยู่ที่นี่ก็ หลายคนที่มาร่วมงานนะฮะ ก็ตรงนี้พ่อให้เด็ก
ไว้เป็นอย่างนี้ตลอดไป
ทางขึ้นดอยสุเทพนี่คดเคี้ยวนะกี่กิโลอ่ะ13 กิโลแล้วโอ้ เดี๋ยวดูหมาป่าก็ ไม่เอานั่งด้วยกันคนละข้าง ที่โรงแรมแอดเวนเจอร์ เป็นห้องกระจกสวยมากเลย รอบด้านเลยทั้งบนทั้งข้าง ทะลุกัน สวยงามมาก